มาครับมาอยู่กับผม Kisuya Upper นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเริ่มเรียนคลาสของเรือนกระจกกันนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยู่ตอนนี้ที่ที่ผมอยู่สิ่งที่ผมอยู่ เราจะมาทำ quest อันนี้กันนะครับผมการเรียนที่ Greenhouse นั่นเองนะจ๊ะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้บทเรียนอะไรในการปรุงยาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
Good morning, Professor Garlick.
How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class.
<laughs>
A little treat for your auntie. Ah, hello.
เธอคงเป็นคนใหม่สินะ
Class, please welcome the newest rose in our garden.
นี่ ทุกคนต้อนรับหัวเทาคนใหม่กันนะจ๊ะ นั่นแฟนกู
We do look forward to growing together.
โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่า
How thrilling it is to have everyone back together again.
วันนี้จะเป็น วันที่อากาศดีมากเลยนะถึงแม้ว่าเมื่อ กี้จะกลางคืนแต่ตอนนี้มาเป็นกลางวัน
This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology
แล้ว วันนี้เรา จะมาเรียนสิ่ง สำคัญเกี่ยวกับการปลูกพืชผัก สวนครัวเอาไว้กินกันในห้องเรียนนะจ๊ะทุกคน
is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb.
วันนี้เราก็จะมา ดูกันว่าเราจะมีวัชพืช อะไรบ้างนะจ๊ะเพื่อใช้ในการปรุงยา
Now then,
อย่า สนใจ เปียข้างหรือเปียคู่ของเจ๊
today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root.
ตอนนี้เรามาสนใจกับ เรื่องบทเรียนของ แมนเดรกก่อนนะจ๊ะ
Accio.
มา
Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we?
เห็นไหม ต้นแมนเดรกมันจะเป็นหน้าตาแบบ นี้ละจ้ะทุกคนแล้วก็
First,
อย่างแรกทุก
let's protect our ears.
คนจะต้องเอามือหรือเอาขี้หูอุดหูเอาไว้ก่อนนะจ๊ะนี่ขี้หูของเจ๊ก็จะสั่งสมมาเป็นอาทิตย์จะเป็นก้อนๆอย่างนี้
Now, everyone,
จากนี้ทุกคนได้ขี้หูเจ๊ไปอุดหูแล้วก็
grip their mandrake by the tendrils and give it a full tug.
ดึงต้นแมนเดรกขึ้นมาได้จ้ะ เฮ้ย โอเคจากนั้นก็รีบใส่ลงไปในดินให้มันหุบปากซะแล้วทุกคนถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวจะวินาศกันหมด โอ้ย อีต้นเวน เอามีดเชือดคอก็จบเลยไหมเนี่ยฮะอาจารย์
The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket,
ดีมากจ้ะทุก คนถ้าปล่อยให้มันแหกปากนานไปกว่านี้เรือนกระจกอาจจะพังทลายลงมานะจ๊ะ
putting the mandrake right at ease.
แต่ดีเนี่ยการเปลี่ยนดินก็เป็นเรื่องง่ายมากใช่ไหม เอ๊ะ
Reparo!
ซ่อมกระจกก่อนมันเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะจ๊ะ
I'm very sorry about that.
ก็ ใช้ง่ายดี
Yours was a bit mature, I'm afraid.
ฉันเสียใจด้วยนะที่แมนเด็กมันแหกปาก เสียงดังขนาด
All right then,
นี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะเดี๋ยวอีกอนาคตมึงก็ต้องปลูก
off you go. Splendid work, everyone.
โอเคนะทุกคน ฮะ
Now, for our next task, we'll be planting Dittany at our potting tables.
อะไรวะ มาให้กู เปลี่ยนกระถางมาเด็กเหมือนในหนังแค่นี้เหรอ
You can all get started.
โอ้ ยจอสเตบาสเตียนก็เหล่ตามองอ่ะจะพาไปไหนเหรอ
I need to have a brief word with our new student.
เดินย่องตามแฟนก่อนย่องตามแฟน ไม่อินกับนางนี่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับศาสตราจารย์ก่อน จริงๆนี่ไม่น่าจะ
I wonder if hippogriffs like
ใช่ศาสตราจารย์นะน่าจะเรียกว่า Poison Ivy <laughs> ถ้าขนาดนี้แล้วก็
Revelio.
ตัวเขียวหัวแดง Poison Ivy ชัดๆ มีอะไรให้เก็บนะครับ
Like that. I've seen all the more.
เอาจุดโอเคไม่เกี่ยวกับเราเราก็จะไม่แปล <laughs> มีอย่างนี้ด้วย ในนี้เราก็จะเก็บเกี่ยวทรัพยากรของร้านอีเจนี่ไปก่อนสักพักหนึ่งอันนี้เขาทำอะไรอ่ะคนนี้ก็ดูดี
I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes.
เยกาเลตนั่นน่ะควรจะดูแลเอาใจใส่แล้วระวังเกี่ยวกับแล้วก็เตือนเราเกี่ยวกับเรื่องต้นแมนเดรกเมื่อกี้ก่อนนะโอ้โหแทบแตกโอเค
Try riding a hippogriff. You'll soon learn that Kogawa's technique.
Yes, Professor.
ครับ professor
Firstly, well done with your mandrake.
โอเคเธอทำวัน นี้ได้ดีมากเลยนะ
They can be rather difficult to get a grasp of.
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอเป็นนักเรียนใหม่ก็ทำได้ดี ผมว่าเกือบจะหูหนวกนะ
I'll say. Nearly went deaf.
Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected.
ใช่ เพราะว่าแมนเด็กมันแหกปากเสียง ดังมากเลยแต่จำไว้นะคะต้องปกป้องหู ของเธอ
Now, as I mentioned, next we'll be planting Dittany.
เนี่ยครู ไว้ผมยาวปิดหูเงี้ยตามทรงปา มี่
Let us find you some seeds.
มันจะช่วยป้องกันหู ครูได้
I already have some, Professor.
ผมก็ไม่ อยากไว้ผมยาวขนาดนั้นแต่ครูมัน
Picked them up in Hogsmeade.
You visited the Magic Neep.
ดู รุงรัง จริงๆแล้วอะคอนเซปต์ครบของปามี่ต้องถอด
Wonderful!
รองเท้าด้วยนะแต่ตอนนี้
A prepared student is bound to bloom.
ครูขอใส่ไว้ก่อนเพราะที่นี่มันดินเยอะ
I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom.
ครูว่าเธอควรจะต้องไปเรียน ที่อื่นแล้วแหละเพราะว่า
Wasn't easy to spare one on such late notice.
ตอนนี้ครูไม่มีอะไรจะสอนเธอแล้วนะจ๊ะ
Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later.
แต่ ตอนนี้ ครูอาจจะต้องไปเก็บ เกี่ยวดอกไม้แล้วก็ทำ
Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow.
ยาเวทมนต์พิเศษสัก อย่างหนึ่ง
Let's see how to balance my star thistle arrangement.
แพลนในนี้ซีดให้
Niffler's Fancy or roses?
ช่วยปลูกต้นไม้เหรอ นี่ไง
Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class.
ได้เวลาปลูกต้นไม้ของเธอ แล้วจ้า นี่ไงที่เราได้จากการไปเที่ยวฮอกมิดเมื่อนั้นนะก็ปลูกลงไป นะจ๊ะเหลือเวลาประมาณ9นาทีเพื่อให้มันโต แล้วก็เสกปุยมงปุยเมฆ
Well done!
ดี มาก เลยแค่เอาเมล็ดฝังลงดิน
Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in the Wiggenweld potion.
มันก็งอกขึ้น มาแล้วเห็นไหมมันเป็นเรื่องง่าย มากสำหรับเกมนี้นะจ๊ะแต่ว่าเธอต้องเสกฝนไว้
I'll let Professor Sharp tell you about that.
ตลอดเพื่อให้มันโตขึ้นนะ
Now,
ใช้เวลาสัก นิดหน่อยนะกว่ามันจะโตและเก็บเกี่ยวเอาไปทำอย่างอื่น
what say we branch out?
ได้
Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage.
You'll find that some plants are better suited to uses
ถ้าเธอหาต้นไม้หรืออะไรมาได้ก็มาปลูกในนี้ได้นะมาฝากครู
outside of a cauldron.
ปลูกไว้แต่ถ้าผล
The cabbages do get testy without something to chew.
ไม้มันหายไปก็ ไม่ต้องสงสัยครูอาจจะเก็บ
Fortunately,
กินแล้วเก็บมา
I have a dummy for them to gnaw on.
ติดหัวบ้างนิดนึง
Be a dear and let them have a good chomping.
โอเคนะ แค่นี้ก็ถือว่าดีลกัน
Yes, Professor.
ได้จ้ะ
They're in the other greenhouse.
แต่ว่าอย่าง อื่น นะ
It's just at the end of the footbridge leading out of this room.
ช่วยหา อย่างอื่นแล้วก็ไปหามิสเตอร์
Your classmate, Mr.
พิทเวลด้วยเพราะว่าเขา
Prewett, has kindly offered to accompany you.
เหมือนจะมีเรื่องที่จะต้องคุยกับ เธอ
Come back and see me when you're finished.
แล้วกลับมาเจอฉันได้ทุกเมื่อ
Oh,
นะจ๊ะฉันจะใส่ชุดนี้แหละตลอดทั้ง
and mind your fingers.
เกมไม่เปลี่ยนเลย
They do bite.
นี่คือการแปลให้แบบอ่านเนื้อภาษาอังกฤษแล้วก็แปลตามความเข้าใจ <laughs> ในภาษาของตัวเองด้วยนะครับผมเหมือนตอนนี้เราอาจจะต้องหา
Revelio.
The edges mustn't curl and turn brown like that.
อย่าง อื่นก่อนนะเหมือนแบบมันจะต้องมีเบาะแส
Hello.
อยู่ทุกที่
Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you.
yes
I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages.
เรียน ถ้า
Up these stairs will take us there.
อ๋อ นี่ไงเขาจะพาเราไป โชว์สถานที่ Chinese Shopping แต่เขาไม่ไปอ่ะโอเคงั้นเราก็เดินเล่นก่อนละกันเผื่อในนี้
But your lead.
ของอีเจ
Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way.
มันจะมีอะไรให้เก็บเกี่ยว
Excuse me?
Your duel with Sebastian! And he's good. <laughs> Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant.
Oh. Well, thank you.
I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecat hadn't stopped me.
โอ
Didn't she stop that dragon skull from crushing you?
้
Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor.
อ้าว
No offense.
มาบับเรื่องบ้านกัน
Sorry.
ก็ได้นะ จะดวลตอนนี้ก็ได้นะ ผมจะไปเดินเล่นก่อนนะ อันนี้คือน่าจะตามผมมาเรื่อยๆแหละ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินตาม location ของ Guiding Map แล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรให้ผมเก็บเกี่ยวแล้ว
Here we are, home of the Chinese chomping cabbage.
ต้น Chinese Jumping
Go on, grab a few of those.
เขาเล็กเลยครับเหมือนกระหล่ำเลยอะ
Now, see that dummy? Just toss the cabbage.
แต่มันมีฟันด้วยอะ
They'll do the rest.
I'm sorry. What do I need to do?
โทษที นะ ฉันต้องทำไง
Garlick said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. <laughs> You'll see fairly quickly why we call them that.
เออโฮ L1 นี่ไง แล้วให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ ให้เอามา replace เหรอ จะใส่แทนอะไรได้อะกากบาทเหรอ แล้วยังไงต่อ L1
Look at that.
โอ้
They'll chomp on anything they can get their
โอ้ โอ้
mouths on.
กูสามารถ ปลูกพืชเพื่อใช้ฆ่าคนได้
Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out.
ด้วย มันเรื่องที่ดี มาก
Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters.
แล้วหนัง
Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants.
โอเควันนี้เป็นวันที่ดี มากนายรู้เรื่อง
Not like stupid bubotubers and bouncing bulbs.
เกี่ยวกับพืชฆ่าคนแล้วนะ
The kind of plants that just have your back in a fight.
ก็ใช้ให้เป็น ประโยชน์แต่พยายามอย่าฆ่านักเรียนนะ
Not saying you can't go it alone.
แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ใช้ไปเลย
Well, imagine if that wasn't a dummy.
เราปลูกได้เรื่อยๆไม่ค่อยมาเก็บ We say alone but imagination was dummy โอเค sure dummy
Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin.
It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and Deathcap has more of them, if you're keen.
ตระกูลวิสลีย์ป่ะเนี่ยแต่ไม่ใช่ นะ
Other plants too.
แต่ผมแดงเหมือนกันเลย
Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class.
โอเคกลับไปที่คลาสนะ
Take your time. I'll see you back in class.
อุ้ย ผมอาจจะต้องไปที่ shop บ่อยๆแล้วนะครับเพื่อซื้อพืชมาปลูกบ้างวัดเมื่อกี้อะไร
Revelio.
นี่คือต้นไม้ collect เก็บไว้หมดของอีเจเนี่ยมันปลูกได้เรื่อยๆแต่เราอะกว่าจะปลูกสำเร็จ มันต้องใช้เวลา กลับไปที่คลาสครับกลับที่คลาสเราเรียนรู้กระหล่ำฆ่าคนแล้ว
And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here.
ถึงยังอ่ะยังไม่ถึง 9 นาทีเลยฮะตอนนี้ผ่านเหลืออีกแค่ประมาณ4นาที
Terribly sorry, Mr. Clopton.
เหลือประมาณอีก4นาทีกว่าที่ต้นไม้เราจะใช้งานได้ พอยซ่าแอนวี่ไป เรียนรู้ผมไปเรียนรู้กระหล่ำ
I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor.
ฆ่าคนมาแล้วนะครับครู ดีมากเลยจ้ะ
Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble.
บางครั้งครู ก็เคยเสกมันเล่นๆนะคะ เอาไว้กัดหัวคนแถวๆนี้ค่ะ
Oh, I don't see any bite marks or missing digits. And good,
แต่ระวัง ไว้นะ
as you do seem to be quite green-fingered.
มันดีนะที่เธอใช้ พืชวิทยา ได้แต่ว่าอย่าไปใช้ใน
Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom.
ทางที่มันผิดล่ะ แต่ควรใช้ด้วยทางที่สวยงาม สวยงามเหมือนหมวกบนหัวมึงอะเหรอ จริงๆก็ไม่ได้แคร์มากหรอกนะ แต่จะตอบเป็นคนดีไว้ก่อน
Magical plants.
Have so much to offer. I'm eager to learn more.
Magic Plant มันก็ดีนะผมจะเรียนรู้วิธีการใช้
I'm glad.
ฉันดีใจมากเลยนะที่จะมีทายาทมาสืบทอดฉันแล้วก็ช่วยฉัน
Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden,
ปลูกต้นไม้
it will tend to you.
ฉันจะได้เป็น NPC ที่ไม่เหงา โอ เค
Well, I suppose that's everything.
ฉันจะช่วยเหลือเธอทุกอย่างเลยถ้าเธอแวะ
Do come by for a chat sometime.
มาที่นี่บ่อยๆนะคะมาคุย
I so enjoy checking in with my new students.
กันฉันจะ อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน Complete แต่ผมอาจจะต้องไปฮอกมิดบ่อยอย่างที่บอกนะครับ เพื่อไปหาซื้อพงพืชมาปลูกบ้างนะ เพราะตอนนี้เหมือนแบบเราจะไม่มีอะไรให้ปลูกมากมาย เฮ้ย อันนี้เป็นเรือนกระจกอีกที่หนึ่งนะฮะทุกคน มีอะไรแอบแฝงไหม
Revelio.
ไม่อีอีอีข้างบนอะไร อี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 อ๋อ ที่จุดไฟ เราจุดไปยังอ่ะ จุดไปแล้วดิ นี่ไง เราจุดไปละ ห้องไผ่ ห้องไผ่ ห้องไผ่มีอะไรบ้าง มันเป็นห้องไผ่ ไม่มีขุมโซโอ้กำลังพูดถึงขุมทรัพย์เลย มีจริงด้วย ได้หมวกมา1ใบนะครับ หมวกเก่าแก่ หมวกทรงแบบโบราณโบราณมาก เราไม่มีแฟชั่นสมัยใหม่นะตอนนี้ เราอยู่ในยุคโบราณนะครับ ผมยังไม่อยากใช้น้ำยานี่เลยอะ น้ำยาหาขุมทรัพย์ โอเค ผมก็จะใช้อีตัวพืชนี้ก่อน เหลืออีก2นาทีอะ เดินเล่นก่อนแล้วกันนะ อีก2นาทีเอง หรือถ้าคุยกับอีเจนี่นางจะมีอะไรแนะนำอีกไหมเนอะนางไม่คุยแล้วว่ะ เชปะตัดตะตัดตัดอ้าวร้องอยู่ดีก็ร้อง งงมากข้างบนมีอะไรไหมครับ
Revelio.
ป่าไผ่ที่นี่ไม่เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อย่ามาดูถูกเรื่องสายตาเทียว ทีเดียวเชียวนะ เฮ้ย แว่นนี้น่าจะเท่ ขอทดลองใส่ก่อนนะครับ มันเป็นแว่นดำนี่ ใช่ไหม เลิศ จริงด้วย แว่นนี้เท่มาก ผมชอบ ใส่ ยอมใส่แว่นนี้แว่นเดียว นี่ ก็จะออกเป็นแนวแบบ เอ้ย ดูเป็นสตรีมพังนิดนึง ไปดูต้นไม้ของเราดีกว่า ต้นไม้ของเรา <laughs> เอ้ย ต้นไม้ของเราเหลืออีกประมาณ1นาทีกว่า <laughs> ต้องร้องเพลงไหมอ่ะ ต้นไม้ของเรา เผื่อมันจะงอกงามเร็วขึ้น นี่ก็ป่าไผ่ที่เดิมอ่ะมันงอกงามได้เร็วขึ้นมากกว่านี้อีกไหมอ่ะ หรือเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ตอนนี้เรามี mission ที่จะไปที่ไหนอีกไหมครับ มีนะฮะเพื่อความไม่เป็นเสียเวลาเราต้องไปที่ Potion Classroom ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรา direction ไปที่นั่นเลยนะครับเพื่อการ warp โดยเร็ว ไปรอแล้วต้นไม้เนี่ยให้มันโตเติบโตด้วยตัวมันเองแล้วกันนะ Potion Classroom well get direct ไปเลย อะจืบ กดนางเงือกเล่นหน่อย เนี่ยแล้วมันเป็นหินแบบโยกย้ายโยกย้ายได้อ่ะ มันก็ดูหลอนๆนะ โอ้ นิดนึง Potion Classroom น่าจะอยู่ข้างหน้านี้เนาะ
I think there were dog seances here.
Shouldn't there be Aurors or someone from the Ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade?
ดอบบี้หายไปอีกอะ
Professor Black would never allow.
เอ้ย
I bet he knows more than he's letting on about.
ผมเห็นกุญแจ นี่ไงมันนำพาผมมาตู้นี้ ต้องรอให้มันใกล้ๆรูกุญแจอะ เดี๋ยวตบผิด ทำสมาธิอยู่ yes เด็ดปีกทิ้งก็ได้นะผมได้ตราโทเค็นแล้วนะครับอีตราโทเค็นนี้จะใช้กับตัวที่เป็นขุมทรัพย์ของบ้านเอ้ยขุมทรัพย์หีบใจกลางบ้านนะครับต้องสะสมทั้งหมด16เหรียญกว่าเราจะได้เอ้ย โกลเด้น ผมได้ผ้าคลุมใหม่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูแป๊บผ้าคลุมนี้เป็นผ้าคลุมแบบไหนเท่ไหม No I want to do ไอเกียร์ไอเกียร์ นะ ไอจะดูก่อนว่าผ้าคลุมมันถูกล็อกอยู่เพราะยังไม่เวล10ไม่ใส่ก็ได้ ไปเรียนวิชาปรุงยากันครับ เฮ้ยเซบาสเตียนและนี่ก็คือ
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school.
ศาสตราจารย์เชฟคุณนึกว่าสเนปนะเนี่ย
As fifth years, you will be required to reach new heights of both
วิชาปรุง ยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ อย่างที่ เรารู้เราสามารถจะปรุงยาพิษทำอะไรก็ได้นะอันนี้อ่านตามความเข้าใจก่อนไม่รู้
discipline and intellect. You will Begin this term by brewing a Wiggenweld potion.
เดี๋ยวจะเริ่มต้นเทอมนี้ด้วยการทำ Wigginweld Potion
Mr. Thakkar, can you tell us why this particular potion
มิสเตอร์ตะคา นายน่าจะมีพรสวรรค์ในการปรุงยานี่ ได้ นะ ใช่ไหม
might come in handy?
Yes, Professor Sharp.
ใช่ Professor
The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries.
ผมรู้ว่ามันใช้ ทำอะไร มันสามารถที่จะ heal ทุกคนได้
It can heal some injuries, but not all.
potion นี้ ใช่ มัน heal ได้ ก็คือกูใช้ไปแล้วประมาณ
Points for Ravenclaw.
3-4 ขวด
Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own.
ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงห้องเรียน นี้ เราจะแนะนำว่า โอ้ยฉันขาเป๋นี่หว่า เราจะบอกว่าวิธีทำมันเป็นยังไง
You never know when you might need it.
นะจะไม่วัน รู้หรอกถ้าไม่เริ่มทำมาซะตอนนี้
Please begin.
เพราะฉะนั้นปรุงยาได้ กูไม่สอน เปล่า อ่านเอาก็ได้ฮะ เบื้องต้นน่ะอาจจะต้องหาสมุนไพรแหละ
Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
อย่างที่รู้ บดให้ละเอียด บดเข้าไป บดบดยำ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 บดบด หมุนหมุนถูกแล้ว
Please be meticulous when adding powder to your potions.
โรยเกลือไม่ใช่เกลือ โรยหนึ่งหยิบมือลง
One errant sneeze could be disastrous.
ไปในหม้อต้ม แค่นี้ก็จะได้ผล ตามด้วยฟอร์มาลีนอีกหนึ่งหยด แอดเพิ่มอีกก็ได้ หยดเป็นจังหวะนะ อย่าเป็นจังหวะสามช่า เดี๋ยวมันจะผิดสูตร จากนั้นคนให้ทั่ว คนให้ทั่ว คน หวำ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 น่าจะได้แล้วแหละ กูได้กลิ่นมันเหม็นไหม อะไรใครทำอะไรได้ ไหนมาส่องหน่อยสิ กระเพก กระเพก กระเพก
I see most of you have not forgotten how to stir.
กูว่ามันไม่ได้ นะอันเนี้ย มันยังมัวแต่ผิดสูตร
Not an easy potion to brew.
ไม่คิดไม่ถึงว่าเธอจะอ่านแล้วก็ ทำได้เลยนะ
Well done.
มันดี มาก
And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade,
ดีมากเลยที่เธอเป็นคนที่ปรุงยาได้ สำเร็จที่สุด
you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion.
ถือว่าดีมาก ถ้าเธออยากได้อะไรก็ไปซื้อของที่ฮ อกมิดเอาแล้วกัน
Professor Weasley had you acquire the recipe from J.
ถ้าอยากได้ของแบบสำเร็จรูป
Pippins, correct?
Yes, sir.
Good.
ใช่ครับ
For the moment, you can find the ingredients you need in my office.
โอเค หลังจากนี้เธอก็มาที่ออฟฟิศฉันได้
But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients.
นะ แล้วก็นั่งปรุง ยาเล่นไปได้แล้วแต่ว่าอยากจะทำยาอะไร
Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased.
แต่ว่าอย่า ทำยาเสน่ห์ล่ะ มันดู อันตราย อันนี้กูเมค ขึ้นมาเอง <laughs> มันจะถูก ลงโทษ
Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more
ไม่ว่าไงก็ตาม เธอมา ฝึกที่นี่ได้ ตลอด ฉันจะคอยจับตาดูเธอเอาไว้
resourceful. Come and see me when you've finished brewing,
ถ้าเกิดนาย เสร็จแล้วก็มาตามฉันด้วยนะ
and we'll see if it was skill or luck the first time round.
เพราะ ตอนนี้ฉันมีบทน้อย เดี๋ยวจะต้องไปนั่งประจำที่ละ นายปรุงได้ไหมเนี่ย
My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion.
จ้า ผมอยากสน
Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough.
การปรุงยาเนี่ยต้องใช้ความอดทนมากนะครับผม แล้วก็ส่วนประกอบ ที่ลงตัว
Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
ฉันได้ยินนะ ว่าเอหมอนั่นน่ะ เอครูมันให้นายเข้ามาในออฟฟิศ Do you hear correct? Why do you want to know? แล้วทำไมถึงอยากรู้ล่ะ กวนตีนหน่อยไหม
Yes, but why does that matter to you?
Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative.
อ้าวจะให้กู
I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley.
สร้างอะไรให้เห รอ
Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself.
การิส
Pleasure to meet you.
ยินดีได้รู้จักเหมือนกัน
Wait, are you related to Professor Weasley?
เดี๋ยวก่อนนะ
She's my aunt.
อ๋อ
Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh.
ตระกูลวิสลีย์
But she can't be everywhere.
คนนี้หน้าหมายหัวไว้เป็นฮอครัก
Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion.
อัน ที่รองสุดท้าย แล้วกันอันที่ 108
I'm working on something that's certain to be spectacular.
ฉันจะจับตาดูนายไว้ฉันบอก เลยนะว่าฉันจะเอานาย
I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
มาทำเป็นฮอครักของฉัน
I suspect that's where I come in.
โอเค
You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me.
ใช้กูหาของให้อีกแหละ จะเลือกอะไรดีล่ะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นเรื่องที่ดีไหม แต่นายก็ไปหามาแล้ว กัน
I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it.
I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather.
มาครับ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่ม mission กันในเมื่อ เราอาจจะต้องหาของและวัตถุดิบทรัพยากรเพื่อให้นางตระกูลวิสลีย์นี่มันทำ potion อะไรสักอย่างหรือมันมีแผนจะทำอะไรสักอย่างนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้แปลได้หมดเพราะมัวแต่แปลแบบกวนอารมณ์มันอยู่นะโอ้โหนี่ก็ตั้งใจทำมากเลยอะ ไปเหมือนจะต้องหาสิ่งของแล้วเข้าไปในออฟฟิศเหรอ
Your potion should not be that.
ขนนกอยู่ไหนนะเอ้ยอันนี้อะไรอะเก็บก่อนได้ขนอันนั้นคือเดียเตเตเตบอริงเบอร์เกอร์เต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 โอเคไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่จะจำไว้เก็บเมล็ดโกโก้ไปด้วยใช่ไหม
Revelio.
Liverio อันนี้คืออะไรอ่ะ
Levioso.
ไม่มีอะไรให้ลอยได้อุ้ยผมชอบเทียนกระดูกนี่จังเลยมีขุมทรัพย์ได้57เองอะเฟชเจอแล้วอยู่ตั้งงานเลย <laughs> หน้านกนั่นนะคือตลกมากเลยมันเป็นขนนกน้องนะขนนกน้องน้องลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบสีม่วง
Well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand.
ได้ ละ
Here's the Fwooper feather you wanted.
Brilliant! Thank you!
นี่เหรอขนนกที่นายอยาก
This is going to take a minute to brew.
ได้อ่ะ
You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
โอเคมันจะบอกว่ามันจะให้เรากลับไปทำ potion ของเราต่อนะ
Should you chomp the
ครับแล้วนางจะบอ กว่า
or crush it?
ของมันเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะ ซิปมา
That could result in the unfortunate loss of your Eyebrows.
โอ้ผมไม่มีอย่างอื่นเลยอะ เนี่ยผมมีวัตถุดิบตามนี้ Lucky Potion ผมก็ไม่มีผมจะทำอันนี้ก่อนนะครับ อุ้ยเป็นการปรุงยาที่น่ารักจัง เราต้องรอขีดยาเต็มด้วยนะ คนไปคนไป จริงๆเราไม่ต้องรอก็ได้นะ เราอาจจะเดินไปทำอะไรมาอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาก็ได้นะครับ แต่มันใกล้จะเต็มแล้วแหละก็รอกันแล้วกัน เป็นน้ำยาเพื่อใช้เพิ่ม การป้องกันนั่นเอง เหมือนจะทำให้เราแบบเรามีความแข็งแกร่งขึ้น เย่จบแล้วหนึ่ง
And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah!
แล้วโอ้ย
Get it! Again.
What
Dragon dung! What happened?
Weasley
Well done, Gareth.
What now, Mr. Weasley?
มันเป็นคนทำครับ
Sorry, Professor.
ผมไม่ได้ทำเลยครับ
That'll be points from Gryffindor. Again.
<laughs> โดนตัดคะแนนแล้ว
Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well.
นายน่ะตลอดเลย ผมปรุงยาเสร็จแล้วฮะผมเป็นคน ขยัน แล้วก็ชั่วร้าย
I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
ด้วย บอกเลย
I'm surprised you had the time.
ไม่แปลกใจนะที่ นายจะเข้าไปสู่สายดำ
You seemed rather busy helping Mr.
นะฉันก็หวังว่านายจะได้เป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่
Weasley brew chaos.
เออไม่ เข้าใจที่พูด
I'm not sure what you're talking about, Professor.
You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning.
โอ้ แกรู้ความลับฉันเหรอ
As for the work you did today at your own cauldron, I will say
ฉันรู้นะว่าแกไปทำอะไรมา I still know what you did last summer
you've done well. I confess I was
แกขับรถชนคนแล้ว ก็เอาคนไปไว้
skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
ท้ายรถจากนั้นก็เข็น รถลงทะเล ถูกใช่ไหมล่ะ
I'm glad I was able to meet your expectations.
อ๋อผมเอาสาเก็บไว้มานานแล้วความลับเนี้ย
A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet.
ฉันรู้ทุก อย่างแหละถึงแม้ว่ามันคนละเรื่องกับที่ฉันจะแปล ตอนนี้ก็ ตามที
In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients,
แต่ ว่าตอนนี้นะ นายสามารถทำความ เข้าใจเกี่ยวกับ
you should gain an understanding of the ingredients themselves.
การปรุงยา ฉันคิดว่านายก็มีความสามารถ ที่จะทำมัน
Pay particular attention in herbology.
โอเค
The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here.
อย่าสับยาก สิแปลไม่ทัน
Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing.
ฉันอยากให้นาย หา location ของมันนะ
You cannot leave a hot cauldron simply anywhere.
แล้ว ก็ ทำมัน เกิดขึ้นมา
That'll be all.
หา location อะไรวะ เมื่อกี้เลยไม่ได้อ่านเลยมัวแต่ ไอ้นี่
I think each of us has had enough
เอ้ยจุดมันก็ยังอยู่ที่นี่นี่
One day. Class is dismissed.
อ้อ complete แล้ว เวล10แล้วจ้า ถ้าเวล10อย่างนี้แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนชุดได้ไหมจ้า collector ก่อนเลย1เหรียญ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนชุดก่อน อันนี้ผมก็ทำ quest หลักประมาณเรียนรู้เรื่อง การงานการเรียนเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอดูซิ นี่มันเป็นสีนี้ ไม่จ่วยเลย ผมไม่ชอบ ผมใช้ชุดเดิม เอ้ย ผมจะใส่ชุดเดิมดีกว่า มันไม่จ่วยอ่ะ ชุด สี ครีมแดงผมไม่ชอบ โอเค ใส่ชุดนี้แหละ โอเค นี่เดี๋ยวก็จะจบปิด job ของการทำ main quest การเรียนน้ำยาปรุงยา แล้วก็เรียนที่บ้านกรีนเฮาส์นะครับ เพื่อย้ายรากของแมนเดรกนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามความไร้สาระของคิสุยะนะครับยังไง คลิปหน้าถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาอวดให้ดูกันนะจ้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า